ขบวน รถ พิเศษนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งสาม กรุงเทพหัวลำโพง ลพบุรีครับ รถพิเศษราง Kiha หนึ่งแปดสามขีด สองหนึ่งหนึ่งครับขบวนครับ โอ้โห เปิดปิดด้วยครับ ไปแล้วเสียงดัง ขบวน รถพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งสาม กรุงเทพหัวลำโพง ลพบุรีครับ รถ Kiha หนึ่งสองสาม เอก ไปแล้ว ก็ขบวนนี้คือเอไม่รับส่งผู้โดยสารครับ ก็ขึ้นรถกระดับ กลับนำเมืองใหม่ครับ ไปแล้ว